สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับวิดีโอนี้ผมจะพามาดูเป็นตัวอย่างสไลด์นะครับของค่าย BMW Group นะครับหลักๆก็จะที่เรารู้จักกันเป็นรถยนต์ BMW นะครับรถยนต์ Mini Cooper แล้วก็มี Rolls-Royce นะครับหลักๆก็จะเป็นตัวสไลด์ Investor Presentation นะครับอัปเดตล่าสุดเมื่อ December สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นสไลด์ที่เขาจะเหมือนกับเป็นสรุปประจำปีมาให้ข้อมูลนักลงทุนนะครับก็จะเป็น Present เลยนะสวยๆมาดูกันหลักๆก่อนไปเลยนะครับสไลด์ตัวนี้ BMW นะครับก็จะเป็นสไลด์ที่ใช้โทนสีออกเป็นน้ำเงินนะเป็นน้ำเงินแต่ว่าเขาจะมีตัดสีเหลืองมาด้วยนะครับในจุดที่เขาเน้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูก่อนเนี่ยพวกจุดเหลืองๆพวกนี้จะมีบางจุดที่เขาเพิ่มเข้ามาเป็นสีเน้นนะครับแต่โดยรวมเนี่ยจะเป็นออกสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ทุกคนจะมีสีเหลืองๆทองๆเข้ามาบ้างนะครับซึ่งตัวสีเนี่ยนะครับมันจะเป็นโทนตามนี้ทุกคนครับก็ผมอัปเดตมาให้ดูนะเนี่ยมันจะเป็นสีตรงข้ามนะครับคือมีน้ำเงินเนี่ยยืนพื้นมาเป็นโดยรวมเลยที่เราเห็นนะครับเนี่ยผมกดมาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นน้ำเงินฟ้าๆโดยรวมนะครับแต่จะมีสีตรงข้ามเนี่ยคือสีเหลืองๆทองๆตัดมา อันนี้มันจะเป็นออกสีโทนประมาณนี้ทุกคนครับที่ผมกำลังวงให้ดูตรงนี้นะครับก็อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเอ่อ บี เอ็ม เนี่ยเขาใช้เป็นสีตรงข้ามนะครับแล้วก็อันนึงก็คือถ้าเกิดทุกคนลองเดี๋ยวผมจะไล่ไปด้านล่างเนาะจะเห็นว่า background เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ใช่ background สีขาวนะครับในหลายตัวอย่างเนี่ยผมจะมี background เขาเรียกว่าตัวอย่างสไลด์ของบริษัทอื่นเนี่ยจะใช้เป็นสีขาวเยอะแต่ของ บี เอ็ม เนี่ยใช้เป็นออกสีฟ้าๆตัวนี้แล้วลองดูดูตัวเขาเรียกว่า design ของเขานะครับมันจะเป็นเนี่ยเหมือนเป็นสามเหลี่ยมทุกคนครับเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่มีดู background นะครับดู background นะเป็นสามเหลี่ยมที่มีเหมือนกับเป็น design วางเอาไว้ตรงเนี้ยถ้าใครอยากเอามาใช้นะครับวางเป็น background เช่นเดียวกันนะสามารถไป search ได้นะครับเป็นคำนี้เลย keyword นี้นะครับ abstract polygon นะครับคือจะเห็นว่ามันจะมีความเป็น feel เหมือนกับเป็นเป็นฉากๆที่ว่าเป็นเป็นเหมือน shape สามเหลี่ยมนะครับเนาะวางนะถ้าทุกคนอยากได้แบบไหนก็ไปลองดูอีกทีหนึ่งนะครับหรือใครจะลองทำเองบนสไลด์ก็ยังทำได้นะแต่ว่ามันจะเป็น feel นี้เนี่ยเป็น abstract polygon นะหรือจะเป็นตัวพิมพ์เขา triangle ก็ได้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ triangle เนี่ยมันจะแปลว่าสามเหลี่ยมนะครับก็คำนี้ก็พอได้ไปลองหาดูวนๆไปนะครับมันก็จะได้เป็น feel ประมาณนี้แหละตัว background ที่เขาใช้แต่คงไม่เหมือนเป๊ะนะแต่จริงเนี่ยใครอยากลองทำเองก็ได้นะจะเป็นการสร้างสามเหลี่ยมแล้วก็ใส่ gradient นะครับแต่นี้ให้ดูเป็น feel นะว่าโอเคสี background เป็นยังไงโดยรวมจะวิ่งไปประมาณนี้โอเคไหมครับเนาะก็เดี๋ยวผมพามาทัวร์กันนะครับให้ได้เห็นตัวสี เห็นตัว background โดยรวมก่อนนะครับเนี่ยเปิดตัวหน้าปกมาทุกคนครับก็เขาใช้เป็นรูป product เขาเนาะรูปผลิตภัณฑ์อันใหญ่นะเนี่ยเป็นรูปถ่ายมารถสวยงามเลยนะครับแล้วก็รูปนี้ที่เขาใช้เป็นหน้าปกนะครับทุกคนครับมันก็จะไม่เขาเรียกว่าไม่ได้แบบมีรายละเอียดเยอะเกินไปนะครับคือจะเห็นว่ามันมีเป็น background เหมือนกับเป็นรูปถนนที่มีเป็นภูเขาอย่างเงี้ยแล้วก็มีรูปรถที่เป็น product หลักอันกลางอันเดียวนะครับมันทำให้มีพื้นที่ในการวางตัวหัวข้อนะครับเนี่ย BMW Group วางโลโก้ วางชื่อ Present ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็จะให้ดูเลยว่ารูปภาพหน้าปกเนี่ยผมว่ามีผลมากเนาะเดี๋ยวไว้ว่างๆเรามาคุยกันเรื่องรูปหน้าปกกันนะครับ การเลือกรูปหน้าปกสไลด์เนี่ยมีผลมากนะครับ ก็โอเคนะเขาก็มีพื้นที่เยอะก็พิมพ์ออกมาได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าหัวข้อ Present นะครับ ก็จะมีฟอนต์ขนาดใหญ่เปิดมาเนี่ยเป็นเขา Investor Present แล้วก็ปิดด้วยวันที่ที่เป็นฟอนต์ขนาดเล็กลง เราจะส่วนมากเขาจะไม่พิมพ์นะครับ ตัวขนาดฟอนต์เท่ากันนะ อันนี้ผมจะพูดเน้นในทุกทุกตัวอย่างเลยนะครับ หน้าปกเปิดมาน้องก็จะมีการวางฟอนต์ใหญ่เป็นหัวข้อหลัก แล้วก็มีฟอนต์เล็กเป็นวันที่แนบมา ต่อให้มีคำขยายย่อยลงมาครับ ก็ต้องมีฟอนต์ที่ขนาดเล็กลงนะ จะไม่ได้วางใหญ่เท่ากันทั้งหน้านะครับ อันนี้ฝากแชร์ไว้นะ โอเค มาดูกันนี้ก็จะเปิดมาเหมือนกับ ผมว่าอันนี้มันคงเป็นหน้าเปิดถัดมา บางคนก็จะเป็นบางบริษัทอาจจะเป็นหน้า agenda ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ก็ให้ทุกคนเห็นว่าเป็นไอเดียเขาทำยังไง ก็จะมี head ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เขาทำเป็นหัวข้อเนาะ โดยการมีการวางกล่องสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ อันนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะ น่าจะเป็นสีดำแหละนะครับ แล้วก็กดทำจางอะเนาะ transparency ไว้ แล้วก็เอา text มาวางมาเรียงอะไรก็ว่าไปนะครับ มีการวางไอคอนสวยงามนะครับ เนี่ยเราก็ไล่มาหัวข้อแรก อ่ะ ไล่ไปเนาะ ทีละ agenda นะครับ ก็เปิดมาเป็นตัวหน้านี้นะครับ จริงๆหน้านี้ผมผมมีความเห็นส่วนตัวว่าผมรู้สึกพอเขาใส่ background เป็นแบบนี้แล้วพอวางฟอนต์ขาวอะไอจุดที่มัน background ไม่ไม่ได้เข้มมากอะมันก็จะอ่านฟอนต์ยากนะ ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมเนี่ยจุดนี้มันก็จะอ่านตัวหนังสือยากนะครับ ส่วนตัวผมจะไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่ามันอ่านยาก ถ้าเกิดมันเป็นน้ำเออน้ำเงินเข้มๆแบบนี้หมดก็ยังดีกว่านะครับอ่ะมาดูกันอันดับแรกเลยทุกคนครับ ก็จะมี head แล้วก็มี keyword ข้างล่าง ตรงนี้ดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้ได้ได้เห็นแล้วเอาไปใช้กัน คือตรงนี้มันจะเป็นหน้า BMW Group Strategy ใช่ไหมครับ กลยุทธ์เนาะ เป็น head หลักนี่ท่อนบนเนี้ยทุกคนครับ เป็น head หลักเนาะ แต่บรรทัดสองบรรทัดล่างข้างล่างทุกคนลองสังเกตดีนะ ฟอนต์มันจะ ตัวบางกว่าแล้วก็เล็กลงนะ หรือตัวเท่ากันก็ได้ แต่ฟอนต์มันจะไม่หนาเท่าตัวบนเห็นไหมครับ ตัวบนมันจะหนากว่า ผมอยากแชร์ว่าเวลาใครกำลังทำ present ไปสรุปผู้บริหารหรือหัวหน้านะครับ ไอตัวสองบรรทัดล่างเนี่ยทุกคนครับเนี่ยที่มันเขียน ดับเบิลยู เอ็ม Group เนี่ย stand for first class อะไรพวกนี้ คือมันจะเป็นเหมือน main point อะครับ หรือเป็น key point ที่เราอยากพูดหน้านี้นะ คือบางทีถ้าเกิดทุกคนเนี่ยต่อให้เปลี่ยนหน้านี้เป็นกราฟเลยนะ แล้วเราบอกสมมติว่าเป็นเนี่ยเป็น BMW Group Financial Report เงี้ย เราบอกไปเลยว่า อ๋อ ปีนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นลดลงหรือเป็นยังไง คือไอตัวตัว head ด้านล่างเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราสามารถเอาไปสรุปได้ ผมใช้ key คือ key หลักเหมือนกับเป็น key point อ่ะ เป็น main point ที่อยากจะพูดถึงหน้านี้มันคืออะไร คือบางทีผู้บริหารหรือหัวหน้าเราอยากได้แบบ main point ก่อนไง อ่ะ หน้านี้ต้องการสื่ออะไร เนี่ยเราวางใต้ heading ไปเลยทุกคนครับ แบบนี้เนาะ คือไม่จำเป็นต้องมีแบบเนี่ย BMW Group Strategy โดดๆ โอเคไหมครับ อันนี้ดีมากนะ เอาไปใช้นะครับ ถัดมาด้านล่างเนี่ยก็จะมีหัวข้อที่เขาวางไว้แหละเนาะ ก็ทุกคนลองดูเป็น design เป็น layout ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะอยากเน้นเลยนะ ในทุกๆทุกตัวอย่างที่ผมจะพูดเนี่ยคือเราจะต้องมีฟอนต์ขนาดใหญ่และขนาดเล็กลงเสมอ คือทุกคนอย่าไปวางขนาดฟอนต์เป็นปื้ดๆนะ เห็นไหมเนี่ยมันจะมี what for ตัวใหญ่สุดตัวหนา มี position ตัวบางลงและมีฟอนต์เล็กสุดข้างล่างในแต่ละหัวข้อเขาเนี่ย อันนี้ย้ำมากดีมาก ต้องมีฟอนต์ใหญ่ฟอนต์เล็กเสมอโอเคนะครับอ่าถัดไปนี้ไม่น่าไทม์ไลน์เนาะเวลาเรามีตัวเลขสำคัญนะครับทุกคนพยายามทำให้มันเด่นขึ้นมาให้ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเขามีไทม์ไลน์เขามีอาจจะมีตั้งเป้าว่าไอตัว margin หรืออะไรต่างๆหรือ growth เนี่ยมันต้องเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือการ reduction ในเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราไปดูตัวอย่างนะถ้าเกิดใครไปดูในอุตสาหกรรมตัวเองดีมากอย่างในส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยที่ผมดูมาหลายบริษัทจะต้องมีเป้าเกี่ยวเรื่อง reduction คาร์บอนไดออกไซด์ emission อะไรพวกนี้เยอะมากเนาะก็เราลองสังเกตได้หรือธีม อี เอส จี เนี่ยมาแรงมากอะไรพวกนี้เราได้เราได้เป็นคอนเทนต์ด้วยนะแต่ว่า เราดู design ก่อนทุกคนครับเนี่ยตัวเลขตัวใหญ่เห็นไหมครับอันนี้ผมอยากเชิญทุกคนเอาไปปรับใช้เนาะเวลาเรามี report ตัวเลขอะไรเงี้ยต้องหยิบมาให้มันใหญ่ๆแบบนี้เลยเห็นไหมตัวหนาตัวใหญ่แล้วค่อยฟอนต์เล็กลงนะว่าไปนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากพูดก็คือคอนเทนต์มักจะเป็นคอลัมน์เยอะด้วยนะครับนะผมจะพูดซ้ำเนาะอย่าง บี เอ็ม เนี่ยก็จะวางวางเป็นคอลัมน์นะคือไม่ได้วางตัวหนังสือเป็นแนวนอนครับวางเป็นแนวตั้งแนวตั้งแนวตั้งทุกคนไป get เป็นไอเดียกันนะ อ่าอย่างนี้ไทม์ไลน์หนึ่งตัวอย่างทุกคนไป get ไอเดียได้นะครับเนี่ยมีการวางกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็วางเป็นไทม์ไลน์ไว้นะครับตัวเลขตัวใหญ่เสมอเลยนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เวลาเรามีข้อมูลเยอะๆนะครับทุกคนเราสามารถวางกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้นะผมจะเรียกมันว่าเป็นกล่องแบ่งโซนนะครับเนี่ยเป็นกล่องแบ่งโซนแบบนี้โอเคไหมครับคือถ้าเกิดเนื้อหาพวกนี้มันอยู่ที่ background โล่งๆนะมันจะเละทุกคนเคยเจอปัญหาไหมมันจะเละๆนะเราสามารถสร้างกล่องสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยพวกนี้มาแบ่งโซนได้นะครับผมอ่าเนี่ยสไลด์เห็นมันจะเริ่มมีสีทองสีเหลืองปนเข้ามาแล้วนะแต่ธีม main หลักยังคงเป็นน้ำเงินอยู่นะครับประมาณนี้ตัวเลขยังคงใหญ่เสมอตัวเลขใหญ่เสมอเนาะนี่เนี่ยเป็น reduction ของตัวตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็จะมีการตั้งเป้าลดอะไรยังไงบ้างว่าไปนะครับอ่านี่มีเริ่มมีวางกราฟแล้วก็ผู้สังเกตคือพอ background เขา ทุกคนฟังให้ดีนะครับพอ background เขาเป็นแบบมีสีอ่ะไม่ใช่ background ขาวล้วนๆนะครับ เวลามีคอนเทนต์เนี่ยอะไรที่มันเริ่มแบบเขาเรียกถ้าเกิดมันจะอ่านลำบากนะเขาจะสร้างกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมาเลยครับกล่องสี่เหลี่ยมทำจางเนี่ยผมใช้คำนี้เลยเนาะกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำจาง transparency มันมันจะอ่านง่ายขึ้นนะครับเนาะอันนี้ก็พามาดูนะเรื่องกราฟจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมมีการสร้างกล่องขึ้นมามีการแปะรูป product อะไรก็ว่าไปแล้วก็มีทำตัวคอนเทนต์นะครับนี่ทุกคน get เป็นไอเดียได้หมดเลยนะผมจะให้ดูเป็นไอเดียนะครับเนี่ยวางเป็นคอลัมน์นะครับมีสามคอลัมน์นะหนึ่ง สอง สามตัวเลขหรือ head เนี่ยต้องมีฟอนต์ใหญ่ฟอนต์เล็กเสมอนะครับเนาะลองไปดูกันนะครับอ่าประมาณนี้ผมจะไปเร็วขึ้นนะถ้ามันจะเริ่มซ้ำแล้วนะครับทีนี้อีกนิดนึงทุกคนครับนอกจากที่เราทำฟอนต์ใหญ่ฟอนต์เล็กเนี่ยที่ผมบอกว่างานนี้เขาใช้เป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองใช่ไหมสีตรงข้ามถ้าเกิดเรายืนพื้นด้วยน้ำเงินนะครับทุกคนครับเวลาเราใส่สีตรงข้ามตรงไหนนะฟังดีๆนะครับตรงไหนเป็นสีน้ำเงินหลักๆเนี่ยสีพื้นเราใช่ไหมครับสีธีมหลักเนี่ยแล้วตรงไหนไปโยนโยนเป็นสีตรงข้ามทิ้งไว้นะครับมันจะเด่นขึ้นมาเห็นไหมอย่างนั้นเนี้ยโดยรวมมันเป็นน้ำเงินใช่ไหมครับแต่พอเรามีการใส่เนี่ยพวกตัวเลขอะไรต่างๆข้อมูลสำคัญเป็นสีเหลืองๆเนี่ยหรือสีทองๆเนี่ยมันจะเด่นขึ้นมาอันนี้เป็นหลักการของสีตรงข้ามเลยนะคือมันจะทำให้ข้อมูลมันเด่นขึ้นมาก็เนี้ยเอ่ออย่างงานเนี้ยเขาเลือกใช้แบบนี้เห็นไหมครับไอ้พวกตัวเลขสำคัญเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างหน้านี้ก็ยังคงมีการวางกล่องเนาะวางเป็นกล่องนะครับนะทำจางเอาไว้ประมาณนี้นะครับ อ่าเนี่ยถัดมาเห็นไหมครับตัวไหนที่เป็นสีเหลืองๆเนาะตัวหนาใส่สีเหลืองตัวใหญ่ขึ้นสักหน่อยนึงมันจะเด่นขึ้นมาเลยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เนาะอ่าเนี่ยชัดเจนนะเริ่มใช้สีเหลืองอะไรเข้ามามากขึ้นทุกคนก็ดูเป็นไอเดียกันเห็นไหมครับแต่ผมจะขอพูดเน้นแล้วเน้นอีกนะครับว่า ถ้าเป็นไปได้ทุกจุดเนี่ยเราควรจะมีฟอนต์ที่มันเป็นตัวหนาหรือตัวเน้นขึ้นมา แล้วค่อยมีฟอนต์เล็กโอเคไหมครับ อย่าไปวางเท่ากันทุกหน้าเนาะจะพยายามพูดทวนๆให้ทุกคนได้ได้ได้จำกันนะครับอ่าประมาณนี้ไปดูเกณฑ์เป็นไอเดียเก่าไอเดียเอานะครับ รูปอย่างรูปเนี้ยก็เขาวางตัดเป็นวงกลมนะเนี่ยตัดเป็นวงกลมวางไว้ตรงกลางก็สามารถทำได้นะครับเนี่ยสมมติได้ง่ายๆเรียบง่ายเนาะมีสาม paragraph ก็ทำฟอนต์ใหญ่ฟอนต์เล็กฟอนต์ใหญ่ฟอนต์เล็กจบนะครับแค่นั้นดูดีแล้วนะเนี่ยมีตัวหนา electric ขึ้นมา ตัวใหญ่ตัวหนา แล้วก็ตัวเล็กลงวนไปนะครับอ่ะ ไปเร็วๆกันมากขึ้นนะครับทุกคนครับนะผมจะพยายามพูดแล้วก็ทุกคนลองดูเอานะไอเดียมันจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับวนและเนาะมีกล่องมาวางนะครับอะไรก็ว่าไปแผนที่ไปโหลดได้นะครับใครอยากโหลดก็ไปเปิดในช่องผมได้นะมีสอนโหลดอยู่แผนที่โลกนะครับนะเว็บ Pixel Map Pixel Map นะครับ .amchart ไปดูเอานะง่ายมากโหลดมาปุ๊บวางวางนะครับผมคืออยากให้ดูว่าทุกคนเนี่ยเห็นเป็นไอเดียได้เนาะเราเห็นแผนเอ้ยเรารู้แล้วแผนที่โหลดมายังไงเราเห็นไอเดียต่อด้วยอ๋อนี่นี่เขามีการเอาตัวนี้ขึ้นมาอาจจะเป็นสักประเทศหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยหรืออะไรก็ตามซูมขึ้นมาแล้วก็ชี้ออกไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่านี่วางคอลัมน์วางเนื้อหาเป็นคอลัมน์ตามเดิม ไม่ได้วางเป็นแนวนอนวางเป็นคอลัมน์นะครับ อ่าเนี่ยหรือใครกำลังบอกว่าเนี่ยลูกค้าเราเป็นใครบ้าง เราเคยเจอปัญหาไหมลูกค้าเราเนี่ยโหไอคอนเยอะจังนะครับหลากสีสันมากใช่ไหมครับวิธีตัดจบเขานะอันนี้เขาวางเป็นพื้นพื้นหลังเข้มใช่ไหมเขาก็ปรับตัวไอคอนนี้เป็นสีขาวจบเลยทุกคนครับเนาะไปปรับค่า brightness ได้นะกดเอาไอ้รูปไอคอนมาวางปรับค่า brightness จบเลยนะครับนะเรียบง่ายนะครับ โอเคนะเนี่ยลองไล่กันแผนที่วนและวนแล้วเดี๋ยวผมจะไปเร็วขึ้นแล้วกันนะครับอ่านี่เริ่มวนนะทุกคนไปลองดูได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับก็ไปไปเก็บดูนะว่ามีอะไรเป็นพิเศษบ้างผมขอดูเพิ่มเติมเนาะเรื่องการวางรูปอะไรทุกคนดูได้เลยนะครับนะผมสังเกตแล้วส่วนมากเนี่ยหลายๆงานเขาจะวนเนี่ยวางเป็นคอลัมน์อย่างนี้แหละมีรูปเนี่ยเป็นบล็อกบล็อกสวยงามนะครับคือพอดีไม่เป็น present corporate เนาะทุกคนครับมันก็จะมีความเขาเรียกว่ามีความ formal เป็นทางการเป็นระเบียบใช้คำนี้ดีกว่าเป็นทางเป็นทางการนะครับเป็นระเบียบเดี๋ยวจะไปหางานที่มันเป็นอีเวนต์มาให้ด้วยที่มันดูแบบแฟชั่นแฟชั่นหน่อยทุกคนจะได้เก็บเป็นไอเดียกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ทุกคนโอเคไหมไปลองไล่ดูเอาละกันนะผมพูดสิ่งหลักๆไปครบหมดแล้วนะครับไปลองทวนดูได้เนาะประมาณนี้สำหรับตัว BMW Group นะครับนะก็เป็นสไลด์เกี่ยวกับยานยนต์นะโทนสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ใครถูกใจเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้บริษัทอะไรเป็นพิเศษพิมพ์ชื่อมาได้เดี๋ยวผมไปขุดให้นะครับโอเคสวัสดีครับ